สวัสดีค่ะ พบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะที่แพรพูดถึง portfolio นะคะ คลิปนี้แพรจะมาพูดถึงทุน 84 พรรษานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นทุนที่แพรสอบไปนะคะ ทุน 84 พรรษานะคะ นั่นก็คือทุนที่นักศึกษาที่ยื่นรอบหนึ่งติดนะคะ มาสอบแข่งขันกันนะคะ โดยที่ทุนนี้นะคะเป็นทุนเปล่าของมทสหรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเองค่ะ สิทธิประโยชน์ของทุนนี้นะคะ นั่นก็คือเราจะได้รับยกเว้นค่าหน่วยกิต ค่าบำรุงมหาลัย แล้วก็ค่ากิจกรรมนักศึกษานะคะ นั่นก็หมายความว่าเราไม่ต้องเสียค่าเทอมเลยนะคะ เราจะได้ ลดหย่อนค่าหอพักหอในนะคะ เป็นจำนวนเงิน 3,300 บาท ยกเว้นหอพักสุรานิเวศ 18 นะคะ เราจะไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ และเราจะได้เงินเดือนไปใช้นะคะ เป็นเงินจำนวน 4,000 บาทต่อเดือนค่ะ เราจะหลุดทุนเมื่อเรามี GPAX ต่อปีน้อยกว่า 3.00 นะคะ เราติด F ติด U เรียนซ้ำ แล้วก็ประพฤติไม่ดีหรือว่าเรียนเกิน 4 ปี หรือว่าพ้นสภาพนักศึกษานะคะ เราก็จะหลุดทุนตัวนี้ไปค่ะ ทุนตัวนี้นะคะ เป็นทุนสำหรับสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็นิเทศค่ะ ซึ่งในแต่ละสำนักวิชานะคะ ก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนน แล้วก็วิชาที่สอบที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ของแพรนะคะ ซึ่งเป็นสำนักวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็จะได้สอบ 4 วิชาค่ะ นั่นก็คือภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ เคมี แล้วก็ฟิสิกส์ค่ะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ เต็ม 100 ค่ะ ก็จะมีอังกฤษ 20 คณิตศาสตร์ 35 เคมี 10 แล้วก็ฟิสิกส์ 35 นั่นเองค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าในแต่ละวิชาที่เราสอบเนี่ย เราจะต้องได้คะแนน 40% ของคะแนนเต็มขึ้นไปนะคะ ถ้าสมมติว่า เราได้คะแนนรวมของทุกวิชาสูงมากๆ แต่ว่ามีวิชาใดวิชาหนึ่งที่เราได้ต่ำกว่า 40% เราก็จะไม่ได้รับทุนตัวนี้นะคะ ในตอนที่แพรสมัครนะคะ เขาก็จะให้แพรเลือกสาขาที่จะสอบชิงทุนค่ะ เกณฑ์ของทุนนะคะ ใน 1 สาขาเนี่ยจะมีนักศึกษาที่ได้รับทุน อย่างมากที่สุด 3 คนนะคะ อาจจะเป็น 2 คนหรือ 1 คนเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งสาขาที่แพรเลือกนะคะ เป็นวิศวกรรมเคมีนั่นเองค่ะ ในการเตรียมตัวสอบนะคะ แพรมีแผนว่าตอนนั้นเราอยากจะทำคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ให้ได้คะแนนมากที่สุดเลย เพราะว่าเป็นวิชาที่คิดเปอร์เซ็นต์เต็ม 100 มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ 35% ส่วนเคมีกับภาษาอังกฤษนะคะ เราก็คิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ได้คะแนนเกิน 40% นะคะ เพื่อที่จะได้รับการพิจารณาทุนนั่นเองค่ะ ใน part ของเคมีนะคะ แพรก็อ่านเนื้อหาไปคร่าวๆเลยค่ะ อ่าน concept มันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า 1 แพรอ่านไม่ทันค่ะ โดยที่แบบเราติดรอบ1ไปแล้ว เราก็แบบติดเล่นไปเลยอะค่ะ ก็เลยทำให้เราอ่านหนังสือไม่ทันนะคะ ส่วน คณิตศาสตร์กับฟิสิกส์นะคะ เป็นวิชาที่เราทำได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลพลอยได้จากการที่เราตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนม.4 ม.5 ม.6 นะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบสบายขึ้นหน่อยอะค่ะ ในตอนสอบนะคะ คณิตศาสตร์จะมีประมาณ 25 ข้อ แล้วก็เป็นแนวที่ ยากกว่า O-NET แล้วก็ง่ายกว่า PAT 1อะค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมี 4 part ค่ะ เป็น error reading conversation grammar ใช่ค่ะ เคมีนะคะ พวกเนื้อหาม.4 ม.5 นะคะ ก็คือต้องไปอ่านเลยค่ะ อ่านเน้นๆเลยค่ะ เพราะว่ามันออกข้อสอบแบบออกเนี่ย <laughs> ออกเยอะมากค่ะ พวกตารางธาตุกรดเบสปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ ก็คือออกค่ะ ฟิสิกส์นะคะ ก็จะออกเป็นเชิง concept นะคะว่าแต่ละบทเนี่ยเรามี concept ในการคิดอย่างไร แต่ว่าข้อที่แบบว่าอ่านแล้วแทนสูตรไปเลยตรงๆ ก็มีค่ะ หลังจากที่แพรสอบเสร็จนะคะ แพรมีความรู้สึกว่าเราก็แบบกังวลนิดหน่อยว่าเราอาจจะไม่ติดนะคะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเราก็จะไปยืนยันสิทธิ์ของมหาลัยอื่นที่เราติดรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปสอบนะคะ แพรไปสอบที่อาคารเรียนรวม2ค่ะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ซึ่งตอนนั้นเป็นคุณพ่อคุณแม่ไปส่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่แพรก็คือแบบว่าหาข้าวหาน้ำให้แพรกินอยู่กับแพรตลอดทั้งวันเลยค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นกำลังใจดีๆของแพรนะคะ วันที่ประกาศผลนะคะ ตอนนั้นแพรกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ห้องสมุดค่ะ แล้วพอช่วงใกล้ๆเที่ยงเนี่ยเขาก็ประกาศผลแล้ว และแพรก็เลยแบบเลื่อนๆๆดู แล้วพอเจอชื่อแพรนะคะ แพรก็แบบดีใจมากๆค่ะ ซึ่งเพื่อนของแพรก็ดีใจไปกับแพรด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการเล่าเกี่ยวกับทุน 84 พรรษา เป็นการรีวิวสิ่งที่แพรไปพบไปเจอมานะคะ ถ้ามีการผิดพลาดตรงไหนหรือว่าแพรพูดอะไรผิดไปแพรต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถึงจะเป็นคลิปที่2แพรก็ยังตื่นเต้นเหมือนถ่ายคลิปแรกเลยค่ะ และแพรก็อยากให้น้องๆนะคะ ที่รอบพอร์ตของมทส.ติดรอบหนึ่งนะคะ ให้ไปลองสอบทุนตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นทุนที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ช่วย support ค่าใช้จ่ายของที่บ้าน หรือว่าแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แพรเชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถสอบติดได้แล้วก็ทำได้นะคะ เพราะว่าถ้าแพรทำได้น้องๆทุกคนก็ทำได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ และถ้าอยากให้แพรทำคลิปไหนต่อไปก็สามารถบอกกันได้เลยนะ แพรไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย